บ่อนนั้นจะเป็นของ ประเทศอเมริกาจะเป็นของ วุ้นเส้นหรือจะเป็นของนัก ไออันวา แขกที่ทำผิดกติกาของพระเจ้าหรือบ่อนนั้นจะเป็นของนักการเมืองไทย บ่อนนั้นจะมีหุ้นเป็นทหารไทยเกษียณราชการไปแล้วนั่งพงาบพงาบอยู่หรืออะไรก็ตามแต่ โยนไข่กริปพินใส่ไปเลยค่ะท่านผู้บัญชาการทหารอากาศอย่าได้เว้นค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวปีสองปีท่านเกษียณแล้วเนี่ยดิฉันจะเอาชื่อท่านเนี่ยมานั่งพูดให้ประชาชนเนี่ยได้ระลึกถึงทุกวันทุกวันทุกวันเวลาเจอท่านที่เซเว่นหลังจากที่ท่านเกษียณราชการไปแล้วดิฉันจะยกมือไหว้สวัสดีตลอด ดิฉันจะยกมือไหว้ตลอดเลยฉันจะบอกให้นะคะท่านจะต้องเป็นคนที่เกษียณราชการไปโดยที่ประชาชนคนไทยจะต้องระลึกชื่อของท่านไปตลอดชีวิตของพวกเราท่านจัดจัดแม่มไปเลยค่ะ จัดแม่มไปเลยค่ะท่านขาจัดแม่มไปเลยค่ะไข่ไดโนเสาร์นะคะไข่ไข่ไข่ไดโน ไข่ เอฟ สิบหก ไข่ เอฟ สิบแปด นะคะจัดไปเลยค่ะไข่กริปพินใส่สักตะกร้าสองตะกร้าเอาเบอร์ศูนย์ สองพันปอนด์นะคะท่านกลับขอบพระคุณค่ะ กูรักผู้บัญชาการทหารอากาศ กูรักกูรักผู้บัญชาการทหารอากาศ ดุดันไม่เกรงใจใคร แล้วฉันก็รักผู้บัญชาการทหารเรือดุดันไม่เกรงใจใคร โอ้ยรักมากรักมากชอบผู้บัญชาการภาคหนึ่งชอบผู้ผู้ผู้บัญชาการผู้บัญชาการอะไรนะผู้บัญชาการภาคสองผู้บัญชาการภาคหนึ่ง รุ่นนี้มากเลยรักดุดันไม่เกรงใจใครรักมาก รักมากรักมาก วันก่อนได้โทรศัพท์ ได้คุยโทรศัพท์กับท่านผู้บัญชาการภาคสอง แกบอกว่า แกบอกว่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ คือฉันก็บอกว่าให้กำลังใจนะนู่นนี่นั่น <laughs> ให้กำลังใจนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยตอนก่อนจะลบรอบนี้ฉันก็ให้กำลังใจตอนนั้นแกโดนด่าเยอะไงกูคนหนึ่งที่ด่าแก <laughs> กูได้คุยแต่ได้บังเอิญบังเอิญมีคนรู้จักต่อสายให้แล้วฉันก็คุยฉันก็บอกว่าให้กำลังใจนะท่านนะอย่างนั้นอย่างนี้ตอนนั้นน่ะนะ เออแล้วแล้วแล้วก็บอกว่าครับผมครับผมผมเป็นผมเป็นแฟนครับผมเป็นผมเป็นแฟนครับดูรายการตลอดเลยครับเออแล้วก็ โอ้ถ้าเกิดท่านดูท่านดูรายการตลอดเลยเหรอคะใช่ค่ะท่านก็รู้หมดเลยเลยสิคะ รู้ครับรู้ท่านรู้อะไรคะ รู้ว่าด่าผมยับเลย <laughs> มึงตอนนู้นไง ตอนนู้นไงเออตอนนู้นน่ะตอนนู้นตอนตอนที่ยังไม่ตะลึงบึ้งอ่ะตอนที่ยังไม่ตะลึงบึ้งอ่ะ <laughs> คือ <coughs> เราจะด่าใคร เราจะด่าใคร แรงๆไปเรื่อยมันไม่ได้นะเขาฟังกันทุกคนนะเธอว่าไหม ไอคนที่เราไอคนที่ไอคนที่ถูกเราด่าเขานั่งฟังกันทุกคนนะเธอรู้ไหม อุ้ยกูจะทำยังไงดีวะ สวัสดีค่ะทุกทุกคน <laughs> ค่ะค่ะดิฉันทราบว่าดิฉันดิฉันทราบว่าท่านลำบากกันมากนะคะลูกน้องนายกองอะไรต่างๆก็ไปลำบากกันมากนะคะดิฉันก็ ทำอะไรได้ไม่มากก็ได้แต่ส่งกาแฟส่งโกโก้ส่งอะไรต่างๆอลองตองแต่งตามไปนะคะค่ะค่ะอาหารการกินเสบียงเลียงผาล่าสุดดิฉันส่งยายเจ๊เอ๋ไปอ่ะไปผัดข้าวให้กินทำก๋วยเตี๋ยวให้กินอยู่ตรงนั้นยายเจ๊เอ๋ <coughs> ดิฉันไม่ได้ส่งหรอกอีเจ๊เอ๋มันไปเอง <laughs> ยายเจ๊เอ๋ ยายเจ๊เอ๋ ยายเจ๊เอ๋มันรักทหารมากเลยนะยายเจ๊เอ๋มันรักทหารชั้นผู้น้อยมันอยากมีผัวเป็น มันมันไม่ได้อยากมีผัวเป็นนายร้อยมันอยากมีผัวเป็นทหารเกณฑ์ <laughs> แต่บังเอิญว่าผัวมันไม่อนุญาตมันก็เลยไม่สามารถหามันก็เลยไม่สามารถมีผัวเป็นทหารเกณฑ์ได้เพราะผัวมันไม่อนุญาต <laughs> สวัสดีทุกคน เธอ เธอมีเธอฟังข่าวนี้
อภิวัตอัปเดตคุณผู้ชมครับปาฏิหาริย์มีจริงครับพลทหารจักรพัฒน์อันตโกที่บาดเจ็บสาหัสจากเหตุปะทะที่ภูมะเขือสลบไปเจ็ดวันอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ล่าสุดมีรายงานว่าฟื้นแล้วนะครับคุณผู้ชมต้องขอส่งกำลังใจให้กับพลทหารจักรพัฒน์หายไวๆและกลับมาเป็นปกติโดยเร็วครับ
ฟื้นเธอสลบไปเจ็ดวัน พลทหารท่านนั้นน้องฟื้นเธอปรบมือสิคะรออะไรล่ะ ปรบมือสิคะ เออเจ๊เอ๋ก็เหนื่อยมากจริงๆมึงก็ไปช่วยสิอีเจ๊ <laughs> มึงสวยๆมึงก็ไปช่วยสิเพื่อจะได้แบบคนสวยๆคนจะไปชายแดนเยอะๆไปช่วยเจ๊เอ๋ผัดข้าว เออทหารจะได้มีกำลังใจเสบียงเลียงผาอะไรทำไมเนี่ยเออนั่นแหละเธอก็ไปช่วยกันเออเธอไปช่วยกัน แล้วดร.มัลลิกาทำไมไม่ไปกูจะไปได้ยังไงล่ะทำไมล่ะกูโดนหมายหัว ทำไมล่ะโอ้ยถ้าเกิดกูไปจากนั้นปุ๊บกูไปนั่งไลฟ์สดกูไปนั่งถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายแสงถ่ายอะไรต่างๆกูไปปุ๊บจากนั้นปุ๊บเดี๋ยวมันจะตื่นกันทั้งกองทัพอะสิทำไมล่ะอุ้ยก็เดี๋ยวเนี่ยอีฮุนมาเน็ตเนี่ยมันก็ จองกฐินกูอยู่อีฮุนเซนก็จองกฐินกูอยู่อีบุญลานีอีบุญอีมาลีแม่งจองกฐินกูอยู่เดี๋ยวมันส่งไอ้ลูกจรวดตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งมาเนี่ยใครอยู่ใกล้กูก็ได้ชิบหายกันหมดนะสิเออเธอเข้าใจเปล่าคือบางทีไอ้ตัวจี๊ดอ่ะมันไม่ต้องไปเข้าใจป่ะเออกูเป็นตัวจี๊ดไงเออตัวจี๊ดกูจะหลบทันได้ยังไงล่ะ ตีท่านก็ได้ยินเสียงตีมึงรู้เลยแต่มึงจะหลบตรงไหนล่ะมึงจะรู้ได้ไงมันจะลงหัวกระบาลมึงหรือเปล่าแล้วมึงจะหลบตรงไหนล่ะมึงหลบซ้ายมันมันก็อาจจะลงตรงซ้ายมึงหลบขวามันก็อาจจะลงลงลงตรงขวามึงก็แบบว่าแล้วกูแม่งเถอะท้าแล้ววิ่งไม่เก่งซะด้วยอ่ะเออกูขี่จักรยานเก่งแต่กูยิ่งวิ่งไม่เร็วเออแล้วกูจะไปรู้ได้ไงใช่ไหมลองร้องเพลงอยู่ตี มึงมึงฟังเลยตี มาแสดงว่ามึงหัวกระบาลใครสักคนหนึ่งอ่ะเนี่ยเข้าใจป่ะไอ้ลูกลูก M M ยี่สิบเอ็ดมันอ่ะ เอ็ม ยี่สิบเอ็ดมันอ่ะ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดอ่ะเออมันจะมีเสียงตี มาก่อนพอตี อึดใจประมาณสักหนึ่งสองสามสี่ปั้ง ไม่รู้หัวกระบาลใครอ่ะมึงเข้าใจป่ะเออมันอันตรายแล้วกูมันตัวจี๊ดไงมันกูเป็นเป็นกูเป็นพิกัดระบุยอ่ะเออเดี๋ยวอีอีหุ่นไอวุ้นเส้นมันยิ่งอีวุ้นเส้นมันยิ่งเกลียดเกลียดกูอยู่ใช่ไหมเออเดี๋ยวจากนั้นปุ๊บเดี๋ยวมันมันดูเธอรู้ไหมมันดูโซเชียลนะมันดูโซเชียลมันดูตลอดแล้วพวกมึงก็อะไรไอ้นั่นน่ะมันเล่นมันเล่นบ้านสีฟ้า เอฟ บี มันเล่นเบสบุ๊กมันมันเล่นเบสบุ๊กมันเล่นเบสบุ๊กสีฟ้า เอฟ บี แล้วพวกมึงก็ชอบเอาของตัดของกูไปลงใน เอฟ บี กูก็ไม่อยากจะเล่น เอฟ บี ไม่อยากจะเล่นเบสบุ๊กเลยไม่ได้เล่นเบสบุ๊กอะไรสักอย่างหนึ่งเลยแต่ปรากฏมึงก็ชอบตัดดร.มัลลิกาไปลงเบสบุ๊กลงเบสบุ๊กแล้วทีนี้อีวุ้นเส้นมันเห็นไงปกติ TikTok เนี่ยมันไม่รู้จักมันไม่เล่นมันเล่นแต่เบสบุ๊กเข้าใจยังแล้วมันก็ตัดกูไปลงจังเลยไอ้พวกเนี้ยใช่ไหมแล้วนั่งดูอ่ะนั่งดูฟรีอย่างมีเกียรติเสร็จแล้วก็ตัดคลิปดร.มัลลิกาไปลงเบสบุ๊กกูไม่เล่นเบสบุ๊กกูก็บอกไม่เล่นเบสบุ๊กในที่สุดกูต้องลงสนามเบสบุ๊กจนได้ เออ ก็บอกว่าอย่าตัดไปอย่าตัดไปอย่าตัดไปมึงเล่นตัดไปลงทุกแพลตฟอร์มอีมารีมันก็เห็นในเบสบุ๊กนั่นแหละที่นี่มันก็ไปบอกผัวมัน ผัวมันซึ่งเป็นคนขับรถน่ะเหรอไม่ผัวมันซึ่งเป็นวุ้นเส้นนั่นแหละ ทำไมนะก็อีมารีมันเป็นเมียวุ้นเส้น มันเป็นเมียวุ้นเส้นแล้วมันก็แต่งงานกับทหารคนขับรถเนี่ยเพียงเพื่อตบตาอีบุญลานีจนป่านนี้กูรู้แต่อีบุญลานียังไม่รู้เลยนะบุญลานีมันยังไม่รู้เลย เออปกติแล้วอีวุ้นเส้นมีเมียน้อยอ่ะตั้งแต่สมัยที่เป็นนักร้องอ่ามีมีเมียเมียน้อยเป็นนักร้องอีนักร้องนั้นก็โดนตบกลางตลาดแล้วก็หลังจากนั้นก็โดนเอาใส่กระสอบแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้ต่อมาเป็นดาราสวยมากอ่าเมียน้อยอีวุ้นเส้นเนี่ยเอาก็มึงต้องเข้าใจก่อนอีวุ้นเส้นเนี่ยมันเป็นผู้นำประเทศมาสามสิบปีแล้วตอนสมัยหนุ่มเนี่ยแถวนั้นเขาก็เรียกว่าหล่อละมั้งแถวบ้านกูเนี่ย แถวบ้านกูแถวบ้านกูเรียกว่ากะโหลกกะลาหน้าตาอย่างนั้นแถวบ้านกูเนี่ยมีเยอะแยะแล้วก็เรียกว่ากะโหลกกะลาหาเมียไม่ได้หรอกแต่ว่าแถวเขมรเนี่ยเรียกแบบนั้นเรียกหล่อไง <laughs> มึงเคยมึงเห็นทรงผมไอ้นี่ไหม มึงมึงเห็นทรงผมวัยรุ่นเขมรตอนนี้ไหมอ่าวัยรุ่นสมัยวัยรุ่นเขมรอ่ะเออเออทรงผมทรงผมวัยรุ่นเขมรเนี่ยนะแถวบ้านกูเขาเรียกเด็กติดยาแต่ว่าถ้าถ้าถ้าเป็นที่เขมรก็คือเรียกว่าเรียกว่าทรงทรงหล่อทรงหล่อเออทรงผมวัยรุ่นเขมรมึงมึงเคยเห็นไหมอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย ทรงทรงทรงผมวัยรุ่นเขมรนะมันจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่เป็นอย่างเงี้ย วัยรุ่นเขมรนะมึงต้องเอามาป้ายป้ายป้ายเยอะๆแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะ แล้วมึงจะปิดตาไปข้างหนึ่งมึงต้องปิดตาข้างหนึ่งเป็นทรงผมที่แบบโมเดลการปิดตาข้างหนึ่งเนี่ยมันมาจากกรณีที่วุ้นเส้นมีตาข้างเดียว เออวุ้นเส้นเนี่ยมันตาเขข้างหนึ่งอ่ะแล้วทีนี้เนี่ยวัยรุ่นทรงเขมรวัยรุ่นเขมรมันก็เอาใจเอาใจไอ้วุ้นเส้นวัยรุ่นเขมรเอาใจวุ้นเส้นก็เลยตัดผมทรงเนี้ยแล้วก็ปิดตาข้างหนึ่ง อ่าปิดตาข้างหนึ่งเอาใจวุ้นเส้นเนี่ย อ่ะมันอย่างเงี้ยสลังบังสลังเบยไซเบยบะลังบังบังสลังบังบังบัง ร้องเพลงมันร้องเพลงเพลงแรปเพลงแรปเขมรสลังบังสลังเบงเบงสลังเบยเบยเบยบะลังบังสลังเสียงเบงบะลังเบงเบงสลังเบงเบงเบงสลังเบยเบยเบยบังบังสลังเบงเบยบะลังเสียงเบงบะลังเบงคือเพลงเขมรเป็นแรปเปอร์แรปเปอร์เขมรดังมากดังมากแล้วก็ดังเสร็จแล้วปรากฏว่าไปโพสต์เรื่องการบ้านการเมืองปรากฏว่าโคคาโคล่าปลดจากการเป็นพรีเซนเตอร์ โอเคนะ สวัสดีทุกคน วันนี้ร้องไห้เกือบทั้งวันพอเข้ามาเจอดร.มัลลิกาคลายเครียดเลยค่ะ <laughs> อีนี่ มึง มึงกูมึงเป็นไบโพล่าหรือกูเป็นไบโพล่าวะ ร้องไห้แล้วก็หัวเราะมึงเป็นบ้าอะไรมึงเป็นบ้าอะไรแล้วมึงเป็นอะไรมึงร้องไห้เสียใจเรื่องอะไร เสียใจเรื่องอะไรเจ๊ ชีวิตต้องเสียใจเรื่องอะไรไหนทำไหนพูดสิ ชีวิตเสียใจเรื่องใจร้องไห้เรื่องอะไรจ๊ะ ร้องร้องไห้เรื่องอะไรเธอร้องไห้เรื่องอะไรทั้งวันร้องไห้อะไรทั้งวันจ๊ะแหมร้องไห้ทั้งวันพอมาเจอดร.มัลลิกาแล้วหัวเราะอีนี่ไม่กูเป็นไบโพล่าก็มึงนี่แหละ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน หน้ายังกะสเตอร์จักรยานอินาลงมึงหมายถึงหน้ากูหรือหมายหมายถึงวัยรุ่นเขมร มึงหมายถึงหน้ากูหรือหมายหมายหมายถึงหน้าของวัยรุ่นเขมร มึงด่ากูหรือมึงด่าวัยรุ่นเขมรอ๋อมึงด่าเขมรอ๋อโอเคมึงเขียนด้วยสิ มึงเขียนด้วยทีหลังเนี่ยกูนึกกูตกใจนึกว่ามึงด่ากูน่ะหน้ากูเหมือนสเตอร์จักรยานสเตอร์จักรยานเป็นยังไงอีก แล้วสเตอร์จักรยานเป็นยังไง โอ้กูปวดหัวจริงๆสเตอร์จักรยาน สวัสดีทุกคน กลมๆค่ะดร.มัลลิกาไอ้นี่ก็เสือกตอบอีก <laughs> อ๋อสเตอร์จักรยานมันจะกลมๆอ๋อไอ้ที่มันเป็นสเตอร์นะอ๋อที่มันกลมๆจานจักรยานอ๋อจานที่ใส่โซ่จักรยานอ๋อมันจะกลมๆอ๋อ <laughs> มึงคิดได้ไงวะ หน้าวัยรุ่นเขมรเหมือนสเตอร์จักรยาน โอเควัยรุ่นเขมรเปิดผมข้างเดียวเออ <laughs> ผมข้างเดียว มันเอาใจวุ้นเส้นไงวุ้นเส้นมันตาข้างเดียวไงมึงไปมึงผมมึงมึงเห็นไหมผมทรงนั้นมันเป็นผมทรงเดียวกับวุ้นเส้นตอนสมัยหนุ่มๆไอ้วุ้นเส้นหนุ่มๆเนี่ยมันผมทรงนั้นแหละตอนสมัยที่มันสังหารไอ้พวกเขมรแดงอ่ะตอนสมัยเขมรแดงอ่ะแล้วมันก็มันก็เป็นตัวเอกของการมันเป็นตัวเอกของนายพลพอพจน์ที่สังหารคนฉลาดของเขมร ตุยไปประมาณสามล้านกว่าศพอ่ะเออ เอออุ้ย กูพูดตรงๆเลยมันแบบไม่เคยมี กูไม่เคยคิดอะ ว่าการสังหารกัน แบบนี้อ่ะมันจะเกิดขึ้นที่ประเทศข้างบ้านเราอ่ะ มึง แม่งแม่งโรคจิตหรือเปล่าวะไอ้นายพลพอพจน์ตอนสมัยก่อนมันโรคจิตหรือเปล่าวะแม่งสังหารคนชาติเดียวกันโดยที่โดยที่ ถ้าเป็นเด็กเป็นอะไรก็เอาไปฟาดกับต้นไม้อะไรประมาณอย่างเงี้ย มึงนึกดูดิใครใส่แว่นก็บอกว่าเขาเป็นคนฉลาดเป็นเผ่าพันธุ์ที่ ปกครองยากแม่งเอาไปเอาไปตะลึงบึ้งหมดเลยอ่ะแม่งทุ่งสังหารอ่ะ แม่งประวัติศาสตร์ที่แม่งเหี้ยชิบหายเลยเป็นประวัติศาสตร์ที่โคตรเหี้ยเลยของเขมรน่ะ เออ เป็นตัวเป็นประวัติศาสตร์นี่ที่แม่งโคตรขอโทษนะคะเป็นประวัติศาสตร์ที่โคตรระยำเลยอ่ะ เออ มึงต้องดูนะผู้นำนี่นะบางคนมันก็เป็นคนบ้านะ เออเหมือนประเทศเราบางครั้งอ่ะก็มีคนบ้ามาเป็นผู้นำก็มีก็มาคนบ้า เออ คนบ้าที่อยู่ในคุกอ่ะกับอีกคนบ้าที่กำลังอาละวาดเราอยู่ก็คือ คนบ้าฝั่งขแมรเสือกเป็นเพื่อนกันอ่ะเกลอกันอ่ะ แล้วลูกของคนบ้าฝั่งเราแม่งเสือกไปเป็นหลานของคนบ้าฝั่งขแมรมึงนึกดูก็แล้วกันมึงคิดว่ามันนะโรคจิตอ่ะ กูว่าไอ้พวกอีสองตัวนี้มันป่วยมาตั้งนานแล้วนะ เอออีวุ้นเส้นเนี่ยมันก็ป่วยโรคจิตอ่ะส่วนอีคนที่อยู่ในคุกบ้านเราแม่งก็ป่วยเป็นโรคจิตกูว่าป่วยตั้งนานแล้วไอเราก็ไปเอาคนป่วยมาเป็นผู้นำชาติอยู่ได้ไง ประเทศเราอ่ะ มึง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 ไม่โรคจิตอยู่ไหนได้อ่ะครั้งหนึ่งสมัยหนึ่งอ่ะ มีคนบ้าบริหารชาติอ่ะสังหารคนไปสามพันศพมึงจำไม่ได้เหรอ ปราบปรามยาเสพติดไง ปราบปรามยาเสพติดนโยบายบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้ไม่มีการจับเขาเข้าคุกเลย ยาเสพติดมึงก็จับขึ้นศาลแล้วเขาก็เข้าคุกมีแค่นี้ อีเหี้ย คนบ้าเป็นผู้บริหารชาติออกนโยบายตะลึงตึงตะลึงตึงตะลึงตึงสามพันศพหาไม่เจอว่ามันเป็นผู้ค้าหรืออะไรจริงหรือเปล่าไม่รู้ เข้าใจปะ เอาไอ้เหี้ยเนี่ยอะไรวะ กูพูดอะไรผิดวะ กูพูดอะไรผิดเนี่ยแม่งบล็อก ละเมิดสามรอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็บล็อกแล้วเนี่ย ละเมิดสามรอบแล้วเป็นอะไรเป็นอะไร กูพูดเรื่องอะไรเนี่ย ตัดตอน แล้วกูพูดเรื่องอะไรแล้วเราจะไม่พูดเรื่องแล้วเราควรจะพูดว่าอะไร คำหยาบเรื่องอะไร คำหยาบเรื่องอะไร กูมึงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ กูพูดคำหยาบเรื่องอะไร กูพูดคำหยาบเรื่องอะไร อาจารย์เบียร์แม่งพูดคำหยาบตลอดทริปเลยแม่งกูไม่เห็นมันบล็อกอาจารย์เบียร์เลย โอ้ปวดหัวจริงๆ ไปช่องอื่นเลยกูมีแค่นี้แหละมึงจะไปช่องไหนอีกล่ะ <laughs> กูโอ้ยกูปวดหัวจริงๆอ่ะมีดร.มัลลิกาช่องหนึ่งดร.มัลลิกาช่องสอง ที่เหลือก็จะเป็นช่องเก่าที่เรามีอยู่แล้วก็โดนบล็อกมาจนแบบ เอฟ บี เหรออะไรวะเฮียเอ้ย เอ้ย กูนี่นะจัด TikTok มาประมาณปีครึ่งแล้วนะกูยังไม่ชินกับ TikTok เลยเนี่ย เออ
คุณผู้ชมครับสื่อกัมพูชารายงานบอกทหารไทยเสียชีวิตกว่า
มึงเข้าใจไหม สื่อกัมพูชา สื่อกัมพูชาซึ่งไม่เคยเข้าไปในเขตชายแดน รายงานตามที่ รายงานโดยมั่ว บอกว่า รายงานบอกว่า ทหารไทยเนี่ย ดับเนี่ยพุ่งห้าพัน เจ็บนับหมื่น เป็นผลจากการปฏิบัติการของ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของมันซึ่งเป็นอาวุธชั้นดี ชื่นชมทหารกัมพูชาว่าเก่งกล้าขาแกร่ง ยอดตุยของทหารกัมพูชาเป็นศูนย์ วุ้นเส้นเนี่ยบัญชาการรบเองเลย ทหารไทยเนี่ยตุยเกลื่อนป่า ศพทหารระดับผบ.เนี่ย ถูกนำไปประกอบพิธีทางศาสนาเท่านั้นส่วนศพทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยเกลื่อนเป็นอีกากินอีแร้งกินอยู่ในป่าหมดเลย สื่อกัมพูชารายงาน สื่อกัมพูชารายงานมึง เน่ อีกแมน ข้อมูลที่มึงรายงานนะถูกต้องทุกอย่างเลยแต่มึงแค่เปลี่ยนชื่อประเทศไทยเป็นประเทศแคมพูเดียเท่านั้นแหละ ข้อมูลที่มึงรายงานนะถูกต้องตรงเป๊ะทุกอย่างแต่มึงรายงานชื่อประเทศผิด <laughs> ประเทศกูนี่ทหารน้อยเขาตุยนี่กูต้องเอาธงชาติคลุมออกมาแล้วต้องขึ้นสี่ร้อยสามสิบไปส่งให้บ้านพ่อบ้านแม่เขาประกอบพิธีทางศาสนาบ้านกูใครหายไปคนหนึ่งนี่ด่ากันสามวันเจ็ดวันไม่หายกูจะบอกมึงให้ไม่มีทางจะหลบลี้หนีจากได้หรอกมึงบอกเลยแต่ขณะเดียวกันบ้านมึงเนี่ยกูได้ข่าวมาว่าอี อีจอมทัพหญิงอะไรนะอีนั่นน่ะที่มันเป็นเอ่อแม่ค้าออนไลน์เนี่ยตามหาทหารหายเท่านั้นแหละปรากฏมือได้ข่าวว่ามึงเอามันไปขังจนป่านนี้มันยังไม่ได้ออกมาใช่ไหม อีแม่ทัพดอกเมยอ่ะอีแม่ทัพดอกเมย อินฟลูเอนเซอร์แม่ทัพดอกเมยน่ะที่แต่งตัวเป็นทหารน่ะนั่นน่ะใส่รองเท้าส้นสูงอ่ะแล้วไปเยี่ยมทหารน่ะแล้วจ่ายทหารคนละสองบาทสองบาทสองบาทแล้วบอกว่าอุ้ยแม่ทัพอินฟลูเอนเซอร์เออนั่นแหละจากนั้นปุ๊บเนี่ยมันเรียกร้องมันบอกว่าทหารแค่แม่อยู่ที่ไหนลูกเมียเขาตามหาเข้าป่าแล้วไม่กลับออกมาจากนั้นอีฮุนเซนกับอีฮุนมาเน็ตก็เลยเอาอีดอกเมยไปตักขังคุกแล้วตอนอีดอกเมยออกมาหรือยังมึงไปตามหาดีกว่าว่าอีดอกเมยออกมาหรือยังหรือเป็นศพไปแล้ว อีวันวรนาใช่อีวันมรณาอีดอกเมยวันมรณาออกมาหรือยังจ๊ะกูได้ข่าวว่าอีวุนมาเนตเนี่ยมันเอาอีวันมรณาไปขังคุกอยู่เพราะว่าสร้างความปั่นป่วน ต่อความมั่นคงของชาติขแมร์ โทษฐานที่ไปโพสต์ถามหาว่าทหารขแมร์อยู่ไหน มึงก็บอกไปเลยสิคะฮุนมาเนตว่าทหารขแมร์ตุยไปแล้วรอบแรกนี่ประมาณ สองพัน กว่าศพรอบที่สองนี่ปามาทะลุไปแล้ว ห้าพัน กว่าศพตอนนี้ไม่ได้เอาศพออกจากป่ากลัวประชาชนด่าเอาก็เลยปล่อยให้แรงถึงอยู่ในป่านั่นแหละส่วนพวกกูก็ไม่ได้เก็บให้มึงนะเก็บเฉพาะอาร์ม พวกกูเก็บเฉพาะอาร์มที่ติดอยู่หน้าอกมันตรงจุดไหนที่พวกกูปาดอาร์มมาได้กูก็ปาดมาหมดเลยนะกองพันปฏิบัติการพิเศษพิเศษบาร์บีบีคิวของมึงกูปาดอาร์มมาหมดแล้วอาร์มไพอาร์มมันมีรหัสเรียบร้อยแล้วลูกเมียมันจะรู้เองว่ารหัสอะไรเป็นอะไรเดี๋ยวหลังจากเสร็จศึกแล้วเดี๋ยวกูจะเอาอาร์มนั้นมาติดเป็นนิทรรศการจากนั้นปุ๊บมึงก็มาดูเอาเองก็แล้วกันว่าพ่อใครลูกใครที่ตายไปเพราะฉะนั้นตรงนั้นมันจะมีอาร์มแล้วก็มีเลขที่รหัสว่าทหารคนไหนรหัสอะไร บี อะไร เอ อะไรเขาจะมีรหัสหมดเข้าใจไหม ส่วนรหัสทหารซึ่งเป็นลูกผัวของมึงเนี่ยไอ้ฮุนมาเน็ตมันไม่เก็บออกไปจากป่า ทำไมล่ะเพราะว่ามันกลัวจะไปเหยียบทุนระบุยที่มันวางมันรู้ว่ามันวางตรงไหนมันกลัวมันก็เลยไม่เก็บมันก็เลยบอกตุยก็ตุยไปเลยค่ะเสียสละเพื่อชาติค่ะชาติขแมค่ะเสียสละเพื่อชาติขแมศพก็อยู่ตรงป่านั่นแหละ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะตามนั้นนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน มีใครจะสอบถามเรื่องอะไรไหมคะจะใครจะสอบถามเรื่องอะไรดร.มัลลิกาบ้างมีใครจะสอบถามเรื่องอะไรสอบถามได้นะคะ ใครจะสอบถามอะไรดร.มัลลิกาถามได้นะคะถามได้เลยค่ะ ไอ้วุ้นเส้นมีห้องลับใต้ดินจริงไหมคะดร.อันนี้กูก็ไม่รู้นะอีเจ๊ ถ้ามึงรู้ขนาดนี้มึงไปบอกผู้บัญชาการทหารอากาศเถอะ แต่บ้านเรามีผู้บัญชาการทหารอากาศผู้บัญชาการทหารเรือแล้วก็ผู้บัญชาการทหารบกนะ แต่ไม่ไม่มีผู้บัญชาการทหารใต้ดิน ถ้าเกิดบ้านมันเนี่ย มี ถ้าเกิดบ้านมันมีห้องใต้ดินเนี่ย มันก็โดนฝังอยู่ในใต้ดินนั่นแหละ <laughs> ออกมาไม่ได้หรอก มึงรู้ไหมถ้าเข้าไปในห้องใต้ดินน่ะ ตะลึงบึ้งแล้วก็ปิดประตูตุยอ่ะมันจะอยู่ตรงนั้นไปตลอดชาติเลยนะ มึงออกมาไม่ได้เลยนะมึงจะออกยังไง มึงจะขุดตรงไหนมึงจะออกตรงไหนเหมือนโดนขังอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ อืม ถ้ามึงเป็นผู้นำประเทศแล้วมึงสร้างบ้านโดยหลบอยู่ใต้ดินน่ะแล้วมึงจะออกตอนไหนใครจะไปเอามึงออก มึงเข้าใจปะ ลูกเมียอะไรเหี่ยใจอีมอลงมาลีมก็หนีตามผัวใหม่ไปหมดแล้วมึงจะออกมายังไง มึงก็ทั้งตระกูลฮุนมึงก็อยู่ในใต้ดินนั่นแหละแล้วก็โดนฝังตุยอยู่ตรงนั้นแหละ มันจะออกไม่ได้หรอก ถ้าเกิดเข้าไปอยู่ในใต้ดินนะไอ้พวกคณะปฏิวัติในประเทศคแมร์ถ้าเกิดกูรู้นะกูก็ปิดประตูแม่งมึงก็ไม่ต้องออกมามึงก็อยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ประเทศชาติจะได้สงบสุขนะคะวุ้นเส้น อย่าประมาทนะมันก็มีทางออกนี่ถ้าขนาดพวกเธอซึ่งเป็นคนไทย นั่งจิบแชมเปญดูดร.มัลลิกาฟรีอย่างมีเกียรติอยู่ตรงนี้มึงยังรู้เลยเนี่ยมึงคิดว่าฝ่ายความมั่นคงของประเทศเขมรมันจะไม่รู้เหรอฝ่ายปฏิวัติปฏิสังขรณ์ที่ประเทศเขมรถ้าเกิดจะต้องจับตัวไอ้วุ้นเส้นเนี่ยมันจะไม่รู้เหรอมันรู้ไม่ยิ่งกว่าเราอีกเออแล้วถ้าเกิดมึงยังรู้เนี่ยผู้บัญชาการทหารกูทุกหน่วยรับหน่วยทัพเนี่ยเขาจะไม่รู้เหรอเขาก็ต้องรู้แหละเออ